เราไปตามหามิกกี้เมาส์ตัวใหญ่กันเถอะ
มาเดินมาโอเคป่ะ
นี่คนอยากเห็นมิกกี้เมาส์ตัวบิ๊กไหม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเห็นกันเถอะไปสวัสดีค่ะวันนี้จะไปหามิกกี้เมาส์ตัวใหญ่กับเอลซ่ากับสตีฟนะคะทุกคน
ไปค่ะ
เริ่มจากไปหามิกกี้เมาส์ก่อนนะคะไปค่ะ จะเห็นมิกกี้เมาส์ตัวบิ๊กเลยนะคะ
ไป โอ้เข้ามาก็เจอเลยนี่คือโอ้มิกกี้เมาส์ตัว big ใหญ่มากไหม
ลินตื่นเต้นมากเลยนะเพื่อนๆกับการเจอมิกกี้เมาส์ตัวใหญ่ที่ Central World ที่นี่ครับมันตัวใหญ่มากและน่ารักสุดๆไปเลย
เจอมิกกี้เมาส์ตัวใหญ่แล้ว
ต่อไปเราไปหาเอลซ่าแล้วเอลซ่าเสร็จก็ไปหาสตีฟ
ต่อไปเลยไป โอเค ไปเลย
คุยกัน
อะไรนะ
เจอมิกกี้เมาส์ผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันด้วย
เหรอมินนี่หรือเปล่าชื่อว่ามินนี่เปล่า เราเจอมินนี่กับ มิกกี้เมาส์ บ้านหลังสีชมพูมีอะไรนะ
เนี่ยคนเข้าได้กันหมดหรือยัง
โอ้ ไปดูสิ
ไปเข้าสีคุยกัน
บอกได้เลยครับทุกคนว่ามุมถ่ายรูปที่นี่คือเยอะมากมีแต่มุมน่ารักน่ารักครับใครเป็นแฟนดิสนีย์นะทุกคนขอให้มาได้เลยนะครับมีทั้งของขวัญมีทั้งที่ถ่ายรูปนี่ครับเราเจอเพื่อนของมิกกี้เมาส์แล้วตัวนี้ชื่อว่าอะไรทุกคนใครจำได้บอกกันหน่อยครับ
มาไหน
หนูอยากได้อันนี้
อ่ะไปดู บ้านโอ้ยไม่มีเยอะนะให้เดินดูก่อนไหมแล้วค่อยซื้อ อันนี้ทอย
ทำไมพ่อรู้จักอ่ะ
ฮะ
ทำไมพ่อรู้จักอ่ะ คุณพ่อให้หนูหนึ่งชิ้นใช่ไหม
อ่านดูก่อนนะ ทั้งงานมีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งอัน สติ๊ก โอ้
ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวเอลซูล่าเอ้ยไม่ใช่ไอตัวในหมาน่ะหมาน่ะมันชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ มันชื่อว่า
ตาแวว
ฮะ
ตัวนี้ตาแวว
ตาเบลอ่ะไหนก่อน
นี่ทุกคน
นี่
เอามาไหนก่อน
ช้างด้วยนะ ฮะ อันนี้สติ๊กอุ้ยสติ๊กใส่หมวกใส่หมวก พิงเกตปลินพิงเกต
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
ตัวอะไร ลูก
นี่ไง
โอ้หมาหมา
เดี๋ยวพี่ได้ตัวหนึ่ง
อ้าวตัวนี้น่ารักไหม
น่ารักนะ อุ้ยหมาเยอะเลย เฮ้ยตัวนี้ไม่เมาปะเนี่ย เฮ้ยเป็ดดัก
ตัวนี้ตัวเป็ดน่ารักแม่
โอเค
ไม่ตกไปไม่ตายก็เรียก
ว้าว หมีภูก็มา
มิกกี้เมาส์ตัวใหญ่
ร้านก่อนชอบร้านไหนค่อยกลับมาซื้อมาฝั่งนี้ อะไร
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่เจอคอหรือไปแล้วมัน
นี่กล่องจุ่ม
กล่องอะไรกล่องจุ่มไม่ใช่ ไม่ใช่กล่องจุ่มไปเดินไปสำรวจทุกร้านเลย ขอบคุณค่ะ กิน กินน้ำเติมพลังก่อน ดื่มหรือยัง โอ้โหคนร้านแปดหมา
หมาตัวใหญ่
โอ้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมิกกี้เมาส์
ไม่ใช่เพื่อนมันคือหมา
ใช่เป็นเพื่อนมิกกี้เมาส์นะ
ฉันไม่เป็นหมา
ไม่เคยดูเหรอมิกกี้เมาส์อ่ะเคยดูแต่อะไรนะ Demon Hunter เหรอ โอ้ อันนี้เป็นคู่หูไงตัวนี้เป็นคู่หูของหมาตัวนี้ ไปเดินออกไป เฮ้ยพลูโตมันชื่อว่าพลูโตปะลินหมาตัวนี้ชื่อว่าพลูโต
ไม่รู้จักอ่ะ
อะไรนะ
มันมี
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีชื่อมันไง นี่ทุกคนเราเจอพลูโตตรงนี้แล้วเราก็มาเจอตัวนี้คือตัวอะไรปะลิน รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไปต่อ
ต้องมาดูตัวนี้บ้าง
ตรงนี้คือ Home of Toy Story ว้าว
หนูเห็นแล้วแต่หนูอยากได้เป็นมิกกี้เมาส์ตัวบนล่มทอม
ปาลินเจออะไรนะเจอสติ๊กแล้วเหรอไปเดินไปหาสติ๊ก
ผู้หญิง
ใช่สติ๊กผู้ชายกับสติ๊กผู้หญิง
นี่ไงเจอ
ว้าวเจอน้องใส่ชุดสโนไวท์ด้วย เจอสติ๊กแล้ว เย่เจอสติ๊กแล้วตอนนี้เคยเห็นสติ๊กสีม่วงไหม ไหน โอ้สติ๊กสีม่วงตัวไปประเด็น สติ๊กหลายตัวมาก
มาดูข้างบน
ฮะอุ้ย Lilo and Stitch ฝั่งนี้ก็มี
มาดูจังหวะ
นี่เรามาวันเสาร์นะครับ คนเยอะมากเลย ใครจะมาวางแผนดีๆนะครับ
เฮ้ย มีหมาปรินดู
มือแมวอ่ะ
มือแมวมือหมาจิ้งจอก
ไม่ใช่หมาจิ้งจอกเป็นสิงโต
นะ
เป๋าตังโอมา เอง
เหมือนจะเห็นเอลซ่าแล้วนะ
ฮะ
เหมือนจะเห็นเอลซ่าแล้วนะ
ไหนอ่ะ นู่นเหรอ แม่หนูไม่เอานะ
กระติกน้ำอยู่กระเป๋าเป้พ่อนี่ไงจะเอาได้ยังไงเพิ่งซื้อมาเองนะ ปริน
เราเข้ามาไหน
เราเราเจอกี่อันแล้วเราเจอกี่ตัวแล้ว
เราเจอครบแล้ว
ยังไม่ได้ครบเลยเอลซ่ายังไม่เจอเลยนะ
อ๋อลืมเอลซ่า
มีอันนี้บ้าง
โอ้
โอ้มาดูสิ
เริ่มเห็นนิดหน่อยแล้ว ครบ
ว้าวนี่คือ อุ้ย เจอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เอลไม่ใช่เอลซ่านี่มันอันนา
อันนี้คือตัวอะไรนะ
อันนา
อันนาเหรอ โอ้ ถ้าเอากล่องสุ่มก็ไม่ได้แล้วนะ
แต่หนูอยากได้ยกบล็อกเลย
ยกบล็อกเลยเหรอว้าตังอยู่ไหนดอก นี่นี่ไปไปดูไปไปถ่ายรูปอุ้ยมีโอลาฟปรินเจอโอลาฟ
อันนั้นหนูไม่ได้ตามหาโอลาฟจ้ะ
เฮ้ยไปดูโอลาฟก่อน
เรามานั่งพักเหนื่อยอยู่ที่บริเวณน้ำพุของปราสาทเอลซ่าครับทุกคนในระหว่างรอเข้าไปถ่ายรูปกับเอลซ่าเพราะว่าคนเยอะมากเลยรอรอติดตามชมหิมะจากปราสาทเอลของเอลซ่านะครับรอติดตามชมหิมะจากปราสาทของเอลซ่านะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องปาลินปาลิงน้อยด้วยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะคะ
กดติดตาม
กดติดตามช่องวาลินช่องวาลินด้วยนะคะ
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย